สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ EP นี้นะครับการที่เราเตรียมพร้อมอะไรเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องมีเครื่องมือ มีหน้ากระดานเทรดนั่นเองนะครับที่เราจะใช้ก็คือ MP4 นะหรือว่า MP5 นั่นเองแต่ว่าใน EP นี้เราจะมาจัดการในเรื่องของ MP4 กันก่อนนะครับเราจะมารู้จักใน โปรแกรมของ MP4 กันก่อนนั่นเองนะครับ MP4 นะครับหน้าตาเป็นยังไงฮะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยฮะเปล่าๆโหลดมาแล้วนะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวอาจจะแปะให้ข้างล่างนะครับแล้วก็ ก็คือเป็นของ FP Market นะ FP Market นะครับเดี๋ยวให้ดู นะฮะนี่ครับเป็นของ FP Market นะครับ เข้าไปในหน้าเว็บของ FP Market นะครับก็จะมี แอปตัวนี้ให้ทุกท่านได้ดาวน์โหลดเลยนะครับเป็น MP4 นะครับก็ MP5 นั่นเองนะครับก็ตอนนี้อาจารย์มาแนะนำเรื่องของ MP5 กันก่อนแล้วกันนะครับเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ ใส่ลงชื่อเข้าใช้นะครับเดี๋ยวให้ดู นะใส่รหัส password ของท่านให้เรียบร้อยนะ เลือกบัญชีจริงหรือบัญชี demo ในเริ่มแรกอาจจะเป็นบัญชี demo กันไปก่อนนะครับลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะปุ๊บมันจะขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นหัวข้อแบบนี้ อันนี้ของอาร์ตมันจะเป็นบัญชีจริงเนาะเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ ตรงที่เป็นลูกศรขึ้นลงครับสีแดงอะไรเงี้ยสีแดงสีเขียวเงี้ยกดลงไปนะครับ จะเห็นว่ามีคู่สกุลเงินมีคู่ทองคำมีอะไรมีสกุลเงินงี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นของพวก คู่เงิน major นะเป็นคู่เงินหลักนะครับคู่เงินหลักกับคู่เงินรองที่ในการใช้การเทรดนะครับก็จะมีให้มาแค่นี้แต่สำหรับใครนะครับ ที่บอกว่าอ่ะแล้วผมอยากจะเทรดคู่เงินอื่นเครดิตโตเงี้ยครับให้คลิกขวาครับ แล้วก็มาตรงที่คำว่า แสดงทั้งหมดครับ เห็นไหมคู่เงินทั้งหมดก็จะ ออกมาให้แล้วนะครับก็จะมีเครื่องมือเครื่องอะไรหลายๆอย่างมากมายเลยนะครับนะ อ่ะ ต่อไปคืออะไรเดี๋ยวอาร์ตขอยกตัวอย่างเป็นกราฟทองคำแล้วกันนะครับเราก็กดเราเห็นไหม XAUUSD นะครับเราก็แค่คลิกขวา แล้วเปิดคำว่าหน้าต่างกราฟครับ กราฟมาแล้วเราก็ปิดอันนี้ไป เห็นไหมทีนี้เราได้กราฟแบบนี้มาละเสร็จแล้วอันเนี้ยมันจะดูอ่ะแบบว่าเฮ้ยขัดตาไปหน่อยมันไม่อยู่ตรงกลางเรามากดตรงนี้ครับสีแดงๆเห็นไหม อันนี้คือแว่นขยาย ดูกราฟแบบนี้ ดูงงไหมงงนะครับ ใครที่เทรดกับอาร์ตกับ335 Academy นะครับเราจะมีสอนวิธีการตั้งค่าแบบนี้เลยอ่ะตามกันมาเลยนะครับคลิกขวาครับ กดมาที่คุณสมบัติครับเดี๋ยวไม่เห็นใช่ไหม คุณสมบัตินะฮะ โอเคเห็นไหม ว่ามันจะมีแบบนี้ แบบนี้ ขนาดแบบไหนชอบสีอะไรพื้นหลังของเราก็คือที่เป็นสีดำๆนะครับ อาร์ตก็จะเปลี่ยนมาเป็นสี ดำเหมือนกัน พื้นหน้าก็คือมันเป็นสีขาวใช่ไหม อันเนี้ยอาร์ตอาจจะแบบเราชอบอาร์ตชอบเทรดทองอาร์ตก็จะเอาเป็นแบบ gold หน่อย เห็นไหม สีขอบๆก็จะเป็น gold นะครับเส้นตารางของเราจะไม่เอานะครับอาร์ตก็จะปรับเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้ โอเคอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับแท่งเทียนของเรานะครับราคาขึ้นนะครับอาร์ตจะปรับเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าอาร์ตชอบสีน้ำเงินนะ FP Market สีน้ำเงินนะฮะ ราคาแท่งลงเราปรับเป็นสีแดงครับ ราคาแท่งขึ้นเราปรับเป็นสีน้ำเงินครับ ราคาแท่งลงเราปรับเป็นสีแดงเห็นไหมครับแบบนี้ โอเคเลยใช่ไหม แบบนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เราก็จะเห็นความชัดเจนนะฮะว่า กราฟมันเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่าถ้าลงต้องเป็นสีแดงนะถ้าเป็นขึ้นต้องเป็นสีน้ำเงินนะโอเคเข้าใจชัดเจนตรงกันนะครับแล้วมาปรับตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับของอาร์ตนะครับ อาร์ตจะไม่เอา volume นะมีการเลื่อนกราฟได้เลื่อนกราฟอัตโนมัตินะครับแสดงเส้น arcs นะครับเส้นที่มันเป็นพวก space พวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ปรับอันนี้เป็นกราฟแท่งนะฮะให้ตรงทำตรงนี้นะโอเคก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็กดตกลงไปนี่ โอ้อันนี้ผิดพลาดนะครับขออภัยนะฮะเดี๋ยวอาจปรับเปลี่ยน ต้องเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับกดที่กราฟแท่งมาเป็นกราฟแท่งเทียนครับกดตกลง โอเค มาแล้วครับเห็นไหมสวยงามชัดเจน ทีนี้เราก็สามารถที่ เข้าไปเทรดได้แล้ว เห็นไหมฮะ อันนี้อาจจะบังนะ ขออนุญาต ลดลงมาอีกนิดหนึ่งโอเค แบบนี้เห็นอาชัดไหมฮะ โอเคครับอันนี้ก็คือการตั้งค่า นะฮะการตั้งค่าต่างๆในการใช้ Terminal ของ MT4 นั่นเองนะครับก็คือ เราใช้กระดานตัวนี้ในการเป็นกลยุทธ์ในการหาเงินนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปครับ มันมีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างมากมายเลยแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูเครื่องมือกัน indicator ต่าง ๆ นะครับถ้าใครที่ชอบใช้ indicator นะครับก็มาดูตรงที่คำว่า แทรกนะกดตัว I ก็ได้นะครับ indicator นะครับนี่ครับมีอัลกอริทึมมากมายเลยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ trend มีอะไร moving average Bollinger Band นะครับ Ichimoku Parabolics นะครับผมนะหรือว่า oscillator ของเราก็จะมี momentum มีมา MACD นะครับที่ใช้บ่อยๆกันนะครับ แล้วก็ volume ของเรามีอะไรก็เป็นพวก volume on balance volume นะครับ นะแล้วก็อันนี้ก็ถ้าจะใช้ก็จะเป็นแค่พวก factor <coughs> ขออภัยด้วยกัน <coughs> ขออภัยนะครับ ก็อย่าง อันนี้ก็คือแล้วแต่คนที่ชอบนะครับเข้าไปดูที่ Indicator นะ แล้วก็เลือกที่เราเรียนรู้กันมาเดี๋ยวอาจจะเจาะลึกนะครับ Indicator นี้ว่าของทีมงาน335แล้วก็ของอาร์ตนะครับใช้อะไรนะครับในการที่เราจะ ทำกำไรกันเป็นเครื่องมืออะไรนะครับอ่ะแล้วมาดูตรงนี้ครับเครื่องมือนะฮะอันนี้ที่อาร์ตเซตไว้แล้วนะครับที่อาจจะมีใช้ส่วนมากอาจจะใช้ฟิโบนัชชีนะครับฟิโบนัชชี ของอาร์ต นะฮะ อ่ะอย่างเนี้ยฟิโบนัชชีเห็นไหมครับ ฟิโบนัชชีของอาร์ตก็จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือเครื่องมือฟิโบนัชชีแนวรับแนวต้านก็คือเส้นตรง นี่ครับ แนวรับแนวต้านนี่เส้นตี ประมาณนี้ เห็นไหม ง่ายๆครับการเทรดกับอาร์ตไม่ต้องไปไอเจาะลึกเยอะแยะนะฮะอยู่ในตลาดให้ได้แค่นั้นพอนะครับก็คือแค่นี้เราก็สามารถทำกำไรได้แล้ว อ่ะแต่ว่าส่วนมากนะครับเส้นอันนี้อาจจะไม่ค่อยใช้นะอันนี้อาจจะใช้แค่ไว้วาง SL อะไรเงี้ยวัดดู SL เฉยๆแต่ถ้าอาจจะใช้ในการหาแนวรับแนวต้านอาจจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวอาจจะตีอย่างนี้ตีโซนคุมอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะมาสอนเจาะลึกเลยอันนี้นะครับ เนี้ยนี่แนว sell อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม นี้ ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับแต่อาจจะ ทำใช่ไหม ถ้าเป็นขา buy ตรงไหน ก็ดูหาแนวรับแนวต้านนะครับที่ เนี่ย EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะเรียนแนวรับแนวต้านกันนะฮะเจาะลึกกับแนวรับแนวต้านแล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งที่เราจะ สอนกันไปนะครับแบบรวบรัดเลยอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คืออะไร demand supply อะไรประมาณนั้นนี่ครับก็คือเป็นประมาณนี้นะเครื่องมือของที่อาจใช้นะครับพวก ของ Terminal พวกของ MT4 MP5 นะครับก็จะมีประมาณนี้ ก็เครื่องมือต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะมาสอดแทรกกันอีกทีนะครับแต่ว่าแรกๆในขั้นตอนพื้นฐานนะครับอาจจะใช้อยู่แค่นี้นั่นเองนะครับก็คือจะมีMT4 เสร็จแล้วเลือกคู่เงินสกุลที่เราต้องการเทรดนะฮะและตั้งค่าหน้ากราฟประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะมีเครื่องมือนิดหน่อยนะครับก็คือจะเป็นพวกกล่องสี่เหลี่ยม เป็นกล่องหาแนวรับแนวต้านหาโซนนะครับแล้วก็จะมีฟิโบนัชชีนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น trend channel อะไรประมาณนั้นเนี่ยฮะอย่างอาร์ตก็จะเนี่ย เห็นไหมเพื่อวัดว่าอันเนี้ยเป็นขาขึ้นนะหลุดหรือยังอะไรประมาณนั้นนะฮะ ปรับให้ ชัดๆ จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เรายังไม่ได้เจาะลึกนะอันนี้แค่ให้รู้ว่าเครื่องมือมันมีอะไรบ้างที่อาร์ตใช้นะครับที่อาร์ตจะมีก็อยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปมาดูในมือถือกันครับมาดูในมือถือกันนะฮะเดี๋ยวอาร์ต จะสอนวิธีการตั้งค่าในมือถือเหมือนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ กดเข้าไปนะครับตรง MP4 เลยนะครับกดเข้าไปตามอาร์ตเลยนะครับ แล้วเราเลือกสกุลเงินนะครับก็คือของอาร์ตจะเป็นชอบเทรดทองคำเนาะอาร์ตก็กดคำว่ากราฟนะครับ อ่ะแต่ของอาร์ตอันเนี้ยมันเซตไปแล้วนะเดี๋ยวอาร์ตจะไปสอนตั้งค่ากดที่การคำว่าตั้งค่าที่เป็นรูป ฟันเฟืองนะครับข้างล่างนะครับกดเข้าไป อันนี้บัญชีจริงนะแล้วก็ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่นี่ครับในหน้าจอโทรศัพท์ของเราดีกว่านะครับว่า เรา สามารถไปตั้งค่าในโทรศัพท์ได้เหมือนในจอคอมพิวเตอร์หรือเปล่าหรือว่าเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ MP4 ก็ของเราก็มีรองรับในที่โทรศัพท์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Android นะครับก็ทาง FP Market ของเราก็รองรับให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับอ่ะเรากดเข้าไปเลยครับ MP4 นะครับ โอเคพอ MP4 เสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับ เราเลือกสินทรัพย์ที่เราต้องการเทรดโอเคเข้าไปกดที่กราฟครับเห็นไหมฮะเวลาเราเปิด MP4 ครั้งแรกมาครับมันจะเป็นอย่างนี้ เราจะเห็นมันจะ ไม่ค่อยมีอะไรครับมันจะมั่วไปหมดอย่างนี้ครับโอเคเราไปตั้งค่ากันละกันนะครับกดไปที่ตั้งค่าครับผม ไปที่กราฟครับ เลือกนะครับแท่งเทียนครับ เลือกที่แท่งเทียนนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ปรับตรง โซนที่2นะครับให้เป็นอย่างนี้ครับเอาแค่ราคาเส้นอาร์คแล้วก็ trade level นะครับจะดูง่ายกว่านั่นเองพอทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับไปที่สีครับ สีนะครับ ตรงที่ว่าคำว่า green on black นะครับ black on white นะครับอันนี้เราไม่ต้องอะไรก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเรามาเอาพื้นหน้าครับพื้นหน้าของอาร์ตในคอมมาเป็นอะไรสีเหลืองอาร์ตก็กดเป็น gold เป็น gold เหลืองนะฮะเส้นตารางเป็นหน้าจอดำเราไม่เอาเรากดดำไปครับ ถ้าราคาแท่งขึ้นเป็นอะไรของเราเป็นสีน้ำเงินครับกดไป ราคาแท่งลงเราเป็นสีแดงครับกดไป ราคาแท่งขึ้นเราเป็นอะไรสีน้ำเงินครับกดไป ราคาแท่งลงเราเป็นอะไรสีแดงกดไปครับ เห็นไหมพออย่างนี้เราก็ได้แบบนี้ไปละอาจจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยเส้นบริดจ์ของอาร์ตอาจจะเป็นสีน้ำเงินเป็นแดงกับน้ำเงินอะไรประมาณนี้เพื่อจะให้ความชัดเจนและเห็นชัดเจนขึ้นแล้วก็กลับไปครับ กลับไป เห็นไหม เราก็จะได้ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นะฮะ อันนี้อัดเปิดโหมดบินไว้นะฮะเพราะว่า กราฟก็ไม่วิ่งนะเพราะอัดเปิดโหมดเครื่องบินไว้เพราะอัดหน้าจอให้ทุกคนเนาะเป็นการตั้งค่าเฉยๆนะครับนะเดี๋ยวเวลาจะเทรดจริงๆเดี๋ยวอาจจะมาบอกอีกทีนั่นเองนะครับ ก็เห็นไหมฮะนี่ก็เป็นบัญชีจริงนะฮะ โหลดอยู่นะฮะ โอเค อันนี้เราก็จะได้กราฟได้หน้ากราฟหมดแล้วนะครับอ่ะเครื่องมือของเขา มีเหมือนในคอมพิวเตอร์ไหมคล้ายๆกันครับ เห็นข้างบน 3 จุดนี่ไหมที่มันจะมี M15 นี่ฮะคือ time frame เห็นไหม time frame ข้างๆนะฮะก็เหมือนในคอมพิวเตอร์เลยคอมพิวเตอร์ของเรามียังไงฮะนี่ time frame ของเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ time frame ที่อาจจะใช้บ่อยที่สุดก็คือ 1 วัน 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง แล้วไป 15 นาทีแล้วก็ 5 นาทีนะครับในการหาจุดเข้าโซนของอาร์ตนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปคืออะไร อันนี้คือเป็นตัว cursor นะครับ เวลาเลื่อนดูราคาของ price ต่างๆ ของราคาทองคำหรือว่าราคาสินทรัพย์ต่างๆที่คุณเลือกเห็นไหมฮะ เวลาเราเลือกก็เขาจะบอกราคาไว้นะครับ ต่อไปคืออะไรครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการใส่ indicator นั่นเอง มีต่างๆเลยครับ เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น moving average นะครับผมนะ Bollinger Band Parabolic Star นะครับมีต่างๆ มี MACD มีอะไรที่เราใช้บ่อยๆที่สุดนะครับ เขาจะยกเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์ให้เราแล้วครับอ่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะ ที่จะใส่ไปนะครับ เพราะของอาร์ตอาร์ตชอบเทรดการ์ดเปล่านะครับ เดี๋ยวเรา จะบอกแนะนำอีกทีในโซนของ EP Indicator นั่นเองนะครับผมนะอ่ะต่อไปที่เป็นรูปเลขาคณิตอะไรพวกนี้คืออะไร คือนี่ครับ นี่คือเพิ่มวัตถุครับ ของอาร์ตก็จะมีใช้เส้นตรง เส้นแนวนอนนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นเฉียงนะครับผมนะ และมีลูกศร แต่ว่าเราสามารถกดมาเพิ่มได้นะครับ ตรงที่เพิ่มวัตถุนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับ ส่วนมากที่เราใช้ก็คือจะมีสี่เหลี่ยมด้วยนะฮะที่เอาไว้ตี โซนแนวรับแนวต้านแบบนี้ เห็นไหม ถ้าแบบนี้มันรู้สึกเฮ้ยมันดูไม่เต็มใช่ไหมครับกดค้างตรงนี้ได้กดคุณสมบัติเข้าไป แล้วก็กดคำว่า fill นะครับ แล้วเปลี่ยนสี เพราะเราจะเอาเป็นแนว demand กดเห็นไหม นี่คือ จุดที่เขาเด้งบ่อยๆ ก็คือเป็นแนว demand นะครับถูกนะถ้าเป็น จะ sell ล่ะอยู่ข้างบนนะฮะก็คือแนวต้านนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอะไร สีแดง นี่ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะแค่แนวรับแนวต้านนะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันแน่นอนครับกับแนวรับแนวต้านนั่นเองครับอันนี้คือการตั้งค่าก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็จะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองครับแล้วก็ การซื้อขายครับการซื้อขายก็คือว่าเวลานะครับอันนี้มันอาจปิดโหมดไว้เนาะ ก็จะมีนะครับ balance นะครับก็จะมี พวก จำนวนเงินของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น margin ไม่ว่าจะเป็นเร็วที่เราเข้าไปเทรดนะครับแล้วก็ออเดอร์ทุกอย่างมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับออเดอร์ทุกอย่างนะครับก็คือเวลาเขาเข้าเทรดนะครับแล้วก็จะมีประวัตินะครับประวัติการเข้าเทรดของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นวันสัปดาห์เดือนแล้วก็กำหนดเองที่เราสามารถเลือกดูวันว่าวันนี้สถิติของเราเราเทรดได้เสียเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็ อันแรกก็คืออะไร อันแรกก็คือสามารถเลือกสินทรัพย์ได้เพิ่มนะครับ ให้กดบวกเข้ามา ว่าคุณจะเลือกอะไรคุณก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ก็สามารถหรือว่าดูได้ตามโฟลเดอร์ของเขาที่เขามีมาให้เลยครับ ก็อย่าง AP Market ของเราก็จะมีทุกคู่สกุลเงินนะครับ แล้วก็จะมีคริปโตเคอเรนซีด้วย แล้วก็ พวกโภคภัณฑ์ทุกอย่างนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือรองรับแล้วทุกอย่างนะครับ แต่ส่วนมากของอย่างทางอาร์ตก็จะเทรดแค่คู่เงินหลักนะครับ แล้วก็สกุลทองคำเท่านั้นเองละกันนะครับ อ่ะใน EP นี้ก็คือ การตั้งค่านะครับterminal นะครับของ MT4 นะครับก็คือเป็นเมื่อEP ก่อนเราได้การที่รู้ละการเตรียมพร้อมยังไงต่อไปก็คือเครื่องมือละนะครับ เครื่องมือการเทรดละ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มค่อยๆ ทยอยเข้าไปในการเทรดแล้ว ก็ให้ทุกคนนะครับทำตาม EP แรก ๆ กันก่อนนะครับ แล้วก็มา EP นี้ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปกันต่อนะครับ ก็สมัครบัญชีเปิดโบรกเกอร์กับพวกเรา AP Market แล้วก็335 Academy ได้แล้วแล้วกัน แล้วก็ทักมาหาอาร์ตได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเรา จะทำให้ทุกท่านนะครับ ก็กลายมาเป็น Trader ไปด้วยกันนั่นเองนะครับ ใน EP นี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า เราจะเจาะลึกกันไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายๆ ชิวๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะฝากกันด้วยละกันครับ ยังไงเจอกัน EP นี้ครับ ขอบคุณมากครับ